สวัสดีครับทุกคนในวิดีโอนี้เราจะมาดูระบบเทรดสั้น 5 นาที ง่ายๆ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการความซับซ้อนในการเทรด เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกสุดเรามาดูวิธีการตั้งค่าชาร์ตแล้วก็ตัวของ indicator กันนะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะใช้กราฟในส่วนของ Heikin Ashi เป็นตัวดูแนวโน้มแล้วก็จุดเข้าจุดออก ตัวของ Heikin Ashi ก็จะเป็นรูปแบบที่คุณเห็นอยู่ในกราฟตรงนี้ นั่นก็คือมันจะมีความ smooth มากกว่าในส่วนของ Candlestick แต่ตัวของ Heikin Ashi ก็จะมีความ smooth มากกว่า และวิธีการดูของเราก็จะดูง่ายๆนะครับ ตัวของ Heikin Ashi ก็จะมีแท่งเทียน 2 รูปแบบด้วยกัน แท่งเทียนแบบแรกก็คือจะมีหางทั้งสองข้างเกิดขึ้น อย่างในกราฟตรงนี้คุณก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีแท่งเทียนแบบที่มีหางทั้งสองข้างเกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าคุณเจอตัวของ Heikin Ashi ที่มีแท่งเทียนที่มีหางทั้งสองข้างเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยแสดงว่าตอนนี้ตัวของแนวโน้มยังไม่มีความแน่นอนนะครับ แล้วก็จะมีแท่งเทียนอีกแบบก็คือจะมีหางเกิดขึ้นแค่ด้านเดียว ด้านล่างจะไม่มีหางแบบตัวนี้เป็นต้น ถ้าเกิดว่าเกิดตัวของแท่งที่มีหางเฉพาะด้านบนแบบนี้ แสดงว่าตอนนี้แนวโน้มจะเป็นในส่วนของขาขึ้นนะครับสำหรับตัวของ Heikin Ashi และถ้าเกิดว่าคุณเจอแท่งที่เป็นสีแดง ตัวของ wick ด้านบนต้องไม่มีเลยนะ ตรงนี้มีนิดนึงไม่เอานะครับ ตรงเนี้ยมันก็จะไม่มีหางนะครับ แล้วก็มีหางเฉพาะด้านล่าง ถ้าเกิดแท่ง Heikin Ashi ที่เป็นแบบนี้เกิดขึ้น แสดงว่าตอนนี้แนวโน้มจะเป็นในส่วนของขาลงนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นวิธีการดู Heikin Ashi แบบง่ายๆนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูในกราฟเนี่ย คุณก็จะเห็นได้ว่ามันจะมองเห็นภาพในเรื่องของแนวโน้มได้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยทีเดียว ต่อมา indicator ที่เราจะใช้ในวันนี้ ตัวแรกก็จะเป็นในส่วนของ moving average นั่นเองนะครับ ให้คลิกไปที่ indicator นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า 2 moving นะครับ เราก็จะใช้ตัวของ moving average 50 กับ 200 เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครใช้ Trading View แผนฟรีเนี่ย คุณก็จะใส่ indicator ได้แค่ 2 ตัวเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะประหยัดตัวของ indicator ไป เราก็คลิกใส่เข้ามาในกราฟเลยนะครับ และเสร็จสิ้นเรียบร้อยให้คุณดับเบิลคลิกที่กราฟ แล้วทำการเปลี่ยนสีให้ตรงกับตัวของพื้นหลังที่คุณใช้ ให้มันดูเด่นชัดดูง่ายๆนะครับ อย่างของผมเนี่ยผมใช้พื้นหลังเป็นสีดำผมก็จะใช้ในส่วนของสีขาวกับสีเหลือง สีหลักในวันนี้ เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จสิ้นมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะใช้ในส่วนของ moving average เป็นตัวกรองในส่วนของแนวโน้มที่เกิดขึ้นนะครับ ถ้าตัวของ moving average สีขาวหรือว่า moving average 50 เนี่ย มันอยู่เหนือเส้น 200 แสดงว่าตอนนี้เป็นแนวโน้มในส่วนของขาขึ้น เราจะมองหาเฉพาะทางด้าน buy เท่านั้นนะครับ เราจะไม่มองทางด้าน sell เด็ดขาด และถ้าตัวของ moving average 50 อยู่ด้านล่าง แล้วก็ตัวของ 200 อยู่ด้านบนแบบนี้ เราจะมองทางด้าน sell เท่านั้นนะครับ เราจะไม่มองทางด้าน buy เด็ดขาด อันนี้ก็คือเป็นกฎง่ายๆที่ใช้กับตัวของแนวโน้มนั่นเอง หลังจากที่เราใส่ตัวของ moving average เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตัวที่ 2 ที่เราจะใส่เข้ามาก็คือ indicator แล้วก็ MACD นะครับ MACD ก็จะเป็นตัวของ moving average convergence divergence ซึ่งจะเป็น indicator ประเภท momentum ที่เราสามารถที่จะเช็คในส่วนของจุดเข้าจุดออกได้ค่อนข้างที่จะดีพอสมควร วิธีการตั้งค่า MACD ให้ดับเบิลคลิกที่ตัวของ MACD นะครับ เราจะเอาในส่วนของ MACD ออกสัญญาณออกเส้นศูนย์ออกนะครับ แล้วกดตกลง เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เราก็จะดูในส่วนของ histogram เท่านั้น histogram ถ้าเกิดว่าเป็นสีเขียวแสดงว่าตอนนี้มันเป็นในส่วนของขาขึ้น แล้วถ้าเกิดว่าเป็นสีแดงก็คือเป็นในส่วนของขาลงนั่นเอง และอีกอย่างที่เราต้องทำก็คือในส่วนของแท็บข้อมูลนะครับ เราจะใช้ time frame 1 นาที แต่ตัวกราฟจะเป็น 5 นาทีนะครับ แต่ตัวของ time frame MACD 1 นาทีทำไมต้องใช้ 1 นาที เพราะว่าเราอยากให้ตัวของ MACD แจ้งในส่วนของ buy และ sell เร็วกว่า time frame ที่เราใช้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเลือกในส่วนของ 1 นาทีนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นการ set up chart พื้นฐาน จะเห็นได้ว่าไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เพราะว่าการเทรดของเราเราจะเน้นให้สามารถเทรดได้จริง ต่อมาเรามาดูในส่วนของกฎการเข้า buy และ sell กันนะครับ เริ่มต้นอันแรกเราจะมาดูกฎในส่วนของการเข้า buy กันก่อน กฎในส่วนของการเข้า buy เราจะรอ1เลยนะครับ รอให้ตัวของเส้น moving average มันตัดกัน ซึ่งตรงนี้เราจะอาศัยตัวของ moving average 50 กับ 20 ตัดกัน ยิ่งเราเริ่มต้นตอนที่ moving average ตัดกันได้เร็วเท่าไหร่เนี่ย โอกาสที่เราสามารถที่จะทำกำไรทางด้านของแนวโน้มนั้นก็จะมีมากยิ่งขึ้นไปด้วย อย่างตรงนี้ก็จะเป็น 50 200 ตัดกันในด้านของขาขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะมองทางด้านของโอกาส buy นั่นเอง เมื่อเราเห็น moving average ตัดกันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้คุณดูที่กราฟนะครับ คุณก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีในส่วนของราคาย่อตัวมาก่อนนะ จะเป็นสีแดง และเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาสิ้นสุดการย่อตัว มันจะมีแท่งสีเขียวที่จะเป็นในส่วนของสองหางเกิดขึ้นก่อน พอเราเห็นสองหางแบบนี้เกิดขึ้นเรียบร้อยเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย อันดับถัดมาคุณก็จะเห็นว่ามันจะเป็นในส่วนของแท่งตัวของสัญญาณ buy ของเราแล้ว นั่นก็คือจะมีในส่วนของหางทางด้านบนอย่างเดียว ด้านล่างจะไม่มีหางนะครับ เราจะต้องรอจนกว่าตัวของแท่งไฮเกนอาชิ ปิดก่อนนะครับ นั่นก็คือครบ 5 นาที พอเมื่อเราได้แบบนี้มาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะเข้าเทรดทันทีนะครับ โดยใช้เครื่องมือในส่วนของ Trading View นั่นก็คือเครื่องมือตัวตำแหน่งการซื้อตัวนี้เป็นตัวดูว่าตัวของ TP แล้วก็ Stop Loss เราจะอยู่ที่ไหน โดยเมื่อเราเข้า buy เสร็จสิ้นเรียบร้อยให้คุณตั้ง TP อยู่ที่ 0.50% นะครับ ส่วน SL จะอยู่ที่ 0.40% ถ้าคุณทำแบบนี้ตัวของ Risk to Reward จะอยู่ที่ประมาณ 1 ต่อ 1 นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแรกนะครับ เมื่อเราได้มาเสร็จสิ้นเรียบร้อยเราก็จะเอาตัวของค่าทั้ง TPSL เนี่ยไปใส่ในส่วนของแพลตฟอร์มที่คุณใช้เทรดนั่นเอง ต่อไปเรามาดูในด้านของ sell กันบ้างนะครับ อันดับแรกสุดตัวของ cross ต้องเกิดขึ้นก่อน เมื่อตัวของ cross เกิดขึ้นเนี่ยแสดงให้เห็นว่าตอนนี้แนวโน้มมันในส่วนของขาลงเสร็จสิ้นเรียบร้อยละ เมื่อเราได้แนวโน้มในส่วนของขาลงเสร็จสิ้นเรียบร้อย คุณก็จะเห็นได้ว่ามันมีการ pull back เกิดขึ้น หรือว่าราคาเนี่ยกลับตัวขึ้นไปด้านบนนะ เมื่อราคากลับตัวขึ้นไปด้านบนเสร็จสิ้นเรียบร้อย คุณก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีในส่วนของแท่งที่มีหางทั้งสองแท่งแบบนี้นะครับ ในด้านของฝั่งตรงข้าม หรือว่าสีแดงนั่นเอง เมื่อเกิดแท่งแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่าตอนนี้จากแนวโน้มที่เป็นขาขึ้นของส่วนของไฮเกนอาชิก็น่าจะเปลี่ยนแปลงไปละ เป็นในส่วนของขาลง เมื่อเกิดแท่งถัดมาก็จะเข้าเงื่อนไขของเรา นั่นก็คือตัวของด้านบนไม่มีหางเลยนะครับ แล้วก็มีหางด้านล่าง ในส่วนของ MACD ก็จะเป็นในส่วนของสีแดง แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มขาลง วิธีการเข้าเทรดของเราก็จะเหมือนเดิมเลยแบบเมื่อกี้ เราก็จะ short นะครับ แล้วก็ตั้ง stop loss ไว้ที่ 0.4% เหมือนเดิม ส่วน take profit ก็จะอยู่ที่ 0.5% นะครับ ตัวของ take profit กับ stop loss ก็อาจจะดูค่อนข้างที่จะไกล แต่ก็จะเป็นในส่วนของอัตราส่วน 1 ต่อ 1 นะครับทำให้เราสามารถที่จะเทรดได้ ค่อนข้างที่จะง่ายพอสมควร วิธีการเทรดแบบนี้แนะนำว่าวิธีการเทรดแบบนี้แนะนำให้ใช้เฉพาะช่วงที่ราคาเกิด cross แล้วก็มีสัญญาณจากไฮเกนอาชิครั้งแรกเท่านั้น คุณก็จะได้ผลลัพธ์ค่อนข้างที่จะดีในการเทรดนั่นเอง Risk to Reward ก็จะอยู่ที่ 1 ต่อ 1 ถ้าเกิดว่าใครนำไปใช้เทรด แนะนำให้ลองกับตัวของบัญชีทดลองก่อนนะครับ หากคุณยังไม่มีโบรกเกอร์ดีๆ ผมแนะนำให้ดูลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือในคอมเมนต์ได้เลย ลองนำระบบนี้ไปทดลองใช้กับบัญชีทดลอง แล้วถ้าได้ผลดีก็ค่อยนำไปใช้กับบัญชีเงินจริงก็ยังไม่สาย ถ้ามีผลลัพธ์ยังไงก็อย่าลืมมาแชร์กันบ้างนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ